บ้านเอื้ออาทรหนองบัวลำภู สามร้อยทับ หกหนึ่งหก เยื้องซอย สามสาม นะครับ จะพาเข้าไปดูในบ้านนะครับ โอ้ นี่ครับ โมดิฟายใหม่นะครับ ใช้ได้เลยสวยงาม น่าอยู่ครับ อยู่แล้วรวย อยู่แล้วมีความสุข นี่ครับ ข้างล่างนะครับ เข้ามาแล้วมีโซฟาด้วย พัดลมนะครับ นะครับ สภาพภายในห้องนะครับ นี่นะครับ ตามมาด้วยห้องน้ำครับ ไปดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำจะมีชักโครกนะครับ ชักโครก น้ำอุ่นนะครับ ฝักบัวนะครับ ออกจากห้องน้ำเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปดูที่ครัวกันนะครับ ครัว นี่ครับ อย่างแจ่มเลยนะครับ สีขาวสะอาด นี่ครับ เย็นสบายครับ อากาศดี ด้านหลัง